วันนี้หนูมา <laughs> หนูมาสวดมนต์ วันนี้เป็นวันเข้าพรรษาไปละกัน เฮ้ย เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
อุ้ยอะไรก็ลองทุกอย่างเลยเนาะ ไม่เจ็บได้ไงเดี๋ยว ใช่อ่ะไม่มีหนาม ไม่มีหนามจริงๆด้วย เพื่อนเอาหนามออก
ไม่มีน้ำ
ไม่มีหนามค่ะหนามออก
มันออกแล้วจ้า
จ้ามันออกแล้วจ้า
มันจะปีเถจะปีเถ
อันนี้มีหรือเปล่าไม่รู้ยายจับดูก่อน โอ้ยหนามหนามหนาม อันนี้มีหนาม
มันมีน้ำของกู
ก็ตั้งใจมาอะไรเนี่ย <laughs> จ้า
มีน้ำ มีน้ำ
จ้า อุ้ยมีหนามเยอะแยะเลย
มีน้ำ
<laughs>
มีน้ำแล้ว
อันนี้ตายอ่ะมันตาย มันตายแล้วเอามาปลูกใหม่ เนาะ
อันนี้ตาย
นี่ตายเหรอ
อันนี้ตายอยู่ โอ้ยไปน้ำนะ
อุ้ยหนามอุ้ยหนามใหญ่เลย หนามใหญ่มากเลย อู้ ข้างบ้าน เหลือแต่รอบนอกแล้วค่ะเนี่ย นั่งก่อน
ได้ไหนแล้ว มีเพชรมีพ่อยขายของเหรอน้ำไหมจ๊ะ
ป่ะป่ะ
ไปย่างก่อนถอยเลยไป
มาจับลูกฉัน
คอยบอกว่าอย่าหลันคันหลันมันมีไง
เออจับผู้แขนไป <laughs> จูงแขนกันเลย
แขน ว่ามามันบ่ต้องนะบ่ต้องเศร้าดอกเจ้า เห็นบ่หลานจูงเหรอ
จับผู้แขนที่คุณเหรอ
ตรงนี้จะเป็น บ้านเพิ่นค่ะ
โอ้มันก็บ่เป็นตาเอาเขามาแล้วเนาะ
อาทิเช่นเมียน้อยเมียกลางเมีย
เด็กน้อยนี่ก็สัตว์เลี้ยงนี่นี่ ไหนล่ะลูก ไหน โอ้ถอดรองเท้าลูกถอดรองเท้าออกเอ้ยมึงบ่ได้บอกงานเห็นบ่ นั่นเห็นไหมอุ้ยวิธีถอดของเพชรไปโอ้ยต่ำกัน นั่งลงลูกนั่งลงก่อนนั่งลงแล้วค่อยดึงออกเออนั่งลง เอ๊ะ อุ้ยตุ๊ตุ๊ นั่งลงแล้วก็ไปไหว้ก่อน
เจ็บท้องกันเนาะ
จ้ะ ถอดได้ไหมลูก
ได้
ไม่ให้ถอดให้ มัดถอดหน่อย
ขอหน่อย
เออถอดอยู่
ถอดหน่อยจ้ะขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ
อืม
ไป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 ย่างไปใจจะย่าง
เอายาจะไปของน้ำจังเลยบัดนี้
เจ็บท้องอยู่นะ
พี่เราย่างออกไปพี่นี่นี่
นี่ไงตรงนี้ไงย่า
นี่ย่างขึ้นไปนี่
เลยน้ำไปเนี่ย
มันสิไปตรงของน้ำพอดี
บ่ไป เพิ่นสวดไป
ไปสัน
โอ้ยเพิ่นสวดกันแล้วแต่เพิ่นละย่าหนูกับม้าจังซี่ล่ะ
บ่แม่น เพิ่นบ่ทันได้อันนี้ออกมา
เวลาเราปลดเราต้องไปปลดทุกข์ก่อนย่า <laughs> จ้า
แม่นี่เด้อ
เออเห็นอยู่
แม่ย่างลงไปนี่ตรงกันไปนี่มันสิไปตรงห้องน้ำพอดี
เราก็ตามภาษาเรานี่แหละเรา
เออแม่เห็นอยู่
ค่ะ มาเหลืออยู่คนหนึ่งก็แล้วกันมันจะลงน้ำน่ะเอาคนนั้นน่ะ ไปทางนี้ลูกไป จ้าย่าไปเข้าห้องน้ำเลย
แม่นขึ้นไปพุ่นละ เรียกว่าแต่งตัวบ่สุภาพขึ้นมาติดกับแปดให้เป็น
โอ้ยมันอยู่ที่จิตใจคนเราอะไรก็ช่างเราจะใส่อะไรเราก็ได้ เรามันอยู่ที่จิตใจของเรานะคะ ไม่คิดอะไรมากมาย นั่นเห็นไหม เห็นไหม เอานะน้องเพชรน้องพลอยขึ้นไปแล้ว
คนหลังพี่เพชรเล่า สาวบุบบุบบุบ
ไปสาธุปู่ข้างบนลูกไป จ้า ขึ้นไปก่อนเลยลูกขึ้นไป
เรียกดึงมา
คนกับบางคนกับมักจับ